มาพี่น้องเข้าครัวนำกันค่ะ มื้อนี้สิลาบหมู รสนัวๆแซ่บๆสู่กินเลยค่ะ เริ่มต้นที่ ต้มตับให้สุกค่ะ หลังจากสุกแล้วก็ตักขึ้น เอาหนังไปต้มต่อค่ะ สิเอิ้นว่าคั่วก็ได้เนาะ คั่วหนังให้สุกค่ะ เดี๋ยวนี้สะดวกพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหมูสับ ตับ หรือว่าหนังเพิ่นแล่ไปแล้ว เราแค่หยิบหยิบเอา เราต้องการส่ำใดเพิ่นก็สั่งให้เราเลยค่ะ ทั้งเบิดอยู่นี่ หมูสับ ตับ แล้วก็หนัง ราคาแค่ห้าสิบบาทค่ะ บ่แพง หลังจากหนังสุก ก็รวนหมูสับต่อค่ะ รวนหรือว่าคั่วให้สุกค่ะ ลาบหมูนี่ เป็นที่นิยมคือกันเนาะค่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดกิน ช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงแลง แซ่บทุกยามเลยค่ะ หลังจากหมูสุกแล้วนี่ก็ เอาใส่กะละมังไว้ค่ะ ไว้ถ้าปรุง เอาทัพพีเกลี่ยเกลี่ยให้เย็นค่ะ ช่วงที่รอให้หมูสับเย็นลงนี่เราก็มาหั่น ตับรอค่ะ ขนาดแล้วแต่มักเลยค่ะ มักบางมักหนาชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ตามใจคนคนกินเลยค่ะ หลังจากหั่นตับเสร็จก็เอาทุกอย่างมาคลุกเคล้าใส่กันค่ะ เตรียมที่จะปรุง ใส่เกลือลงไปค่ะ ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่น คั่วให้หอมเลยค่ะ แล้วก็ตำ ใส่ลงไปปริมาณแล้วแต่มักเนาะ ผงนัวค่ะ แล้วก็น้ำปลา มะนาวค่ะ ใส่ไปสักลูกหนึ่ง แต่ถ้าพี่น้องมักเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มค่ะ ลูกหนึ่งรสชาติกำลังกลมกล่อม คนเล่คนเล่ให้เข้ากันเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วก็ลองชิมเบิ่งก่อนค่ะ ว่ารสชาติถูกใจถูกปากเราหรือยัง ตอนนี้ได้รสชาติกลมกล่อมแล้วค่ะ เอาผักหอมใส่ลงไป มีต้นหอม ผักชี หอมเปรย์ หอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ เอาใส่เป็นพริกลูกโดด ใส่ลงไปแล้วก็โคเล่โคเล่ค่ะ กลิ่นหอมคักพี่น้องตอนนี้ ลาบหมู รสนัวๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง Phaka พาแซ่บนะเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เบิ่งแล้วถ้าคิดอยากก็มาเด้อค่ะ มากินนำกัน มาเด้อ มาเด้อ